มันก็คงมีผลทั้งต่อการลงทุนในหุ้น แล้วก็รวมไปถึงการลงทุนในทองคำด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้คงได้พูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ว่าเอ๊ะแล้วแนวโน้มทองจะเป็นอย่างไร เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำเองก็ปรับตัวลงไปสักประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญอยู่เหมือนกันเดี๋ยวกลางสัปดาห์จะมีตัวเลข CPI นะคะแล้วก็ปลายสัปดาห์ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจรออยู่อีก ซึ่งบ้านเราเนี่ยปิดไงประเด็น
ใช่ใช่ใช่
แล้ว แล้วแล้วนักลงทุนควรจะต้องทำอย่างไรกันดีนะคะ ก่อนจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ เรามาดูราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันหน่อยถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เช้านี้ลงมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ราคาขายออก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ รับซื้อ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณนะคะ ขายออก สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อค่ะ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปนะคะคุณผู้ชมว่ากลางสัปดาห์นี้มีตัวเลขสำคัญนั่นก็คือดัชนี CPI ซึ่งนักลงทุนเขาก็รอกันทำไมถึงต้องรอตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะคะที่เขาจะใช้ประเมินถึงทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดคือถ้าเราไปดูจากตัวเลขที่เป็น Fed Watch ทู เป็นมุมมองคาดการณ์ของตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ค่ะก็คือประมาณสักร้อยละหกสิบกว่าๆเนี่ยเชื่อว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนหน้าประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า แต่จู่ๆเมื่อวานนี้ก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นทั้งในตลาดทองคำแล้วก็ในตลาดหุ้นด้วยเมื่อ Citigroup นะคะออกมาบอกว่า CPI เดือนนี้มันอาจจะไม่ได้ลดลงอย่างที่ตลาดคาดการณ์กันก็ได้ มันอาจจะยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นสักประมาณร้อยละ ศูนย์จุดห้า ทีนี้ถ้าตัวเลข CPI มันออกมาแล้วไม่ได้ลดลงจริงๆ ก็อาจจะยังส่งผลทำให้เฟดเนี่ยต้องเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะสดๆร้อนๆที่ทำให้เราคงต้องหยิบยกมาพูดคุยกับนักลงทุน แล้วก็สอบถามนักวิเคราะห์ อีกหนึ่งเรื่องไม่รู้มันเกี่ยวข้องกันโดยตรงหรือเปล่าก็คือ ราคาคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ดูมานาน แต่ว่าจู่ๆเนี่ยราคาก็ขึ้นมาทะลุ หนึ่ง ล้านบาทต่อหนึ่งเหรียญบิตคอยน์อีกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นการโยกเงินส่วนหนึ่งจากทองคำไปหาบิตคอยน์ด้วยหรือเปล่า อันนี้เราตอบไม่ได้คงต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ วันนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วนะคะพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
วันนี้มีหลายเรื่องอยากถามพี่เก๋เลย เริ่มต้นเรื่องแรกก่อนค่ะ เดี๋ยวกลางสัปดาห์จะมีการรายงานตัวเลข
ค่ะ
CPI ประเมินทิศทางประเมินผลกระทบต่อแนวโน้มทองคำไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ประเด็นแรกคงคงมีผลกระทบเพราะว่าตลาดรอดู
ค่ะ
ค่ะซึ่ง ก่อนที่ไปสหรัฐอเมริกาก็จีนเมื่อเช้าประกาศออกมานะคะตรงนี้ถามว่าดีกับทองไหมก็คงดีเพราะว่าตัวเลข
อืม
CPI เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้เดือนมีนาคมเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะตลาด forecast ว่าจะแบบเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ PPI เนี่ยก็ติดลบไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าๆกับตลาดคาดการไว้ความหมายคือก็คือจีนเนี่ยสามารถที่จะแบบกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะโดยไม่ต้องเป็นห่วงเงินเฟ้อนะคะเศรษฐกิจจีนน่าจะแบบดีแล้วก็ดีกว่าที่มีการคาดการไว้ตอนต้นปีกันพอสมควรทีเดียวตรงนี้ก็ส่งผลกับความต้องการทองคำนะคะที่เป็นผู้ใช้ทองคำรายใหญ่
ค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องอัตราเงินเฟ้อของอเมริกานะคะคงคงมีผลพอสมควรเลยนะคะ CPI ประกาศวันพุธแล้วก็ PPI วันพฤหัส ถ้าดูข้อมูลจากบูมเบิร์กเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะลดลงอย่างฮวบฮาบทีเดียวนะคะคือ
อื
ซีพี
ม
ไอ เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี
ค่ะ
นะคะจากเดือนกันเนี่ยจากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ PPI เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ จากที่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าจะลดลงพอสมควรทีเดียวเพราะว่าเราดูฐานตัวเลขราคาน้ำมันดิบถ้าเป็นช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยราคาน้ำมันดิบเป็นเนี่ยสูงกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะตอนนี้ก็คือประมาณสักแปดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรล นะคะก็ก็มีลุ้นนะคะมีลุ้นว่าถ้าเกิดตัวเลขออกมาดี ก็คือต่ำกว่าที่ตลาด forecast ไว้เนี่ยทองก็มีโอกาสที่ลุ้นว่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ค่ะ
อืมแล้วอีกหนึ่งเรื่องไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าการที่จู่ๆบิตคอยน์พุ่งขึ้นมานี่เป็นเงินที่ไหลไปจากทองไหมหรือยังไงไหมคะพี่เก๋คะ
ก็คงคงมีแค่เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะต้องเรียนว่าก็ไม่ใช่นักลงทุนทุกคนที่แบบเออพอร์ตมีทั้งทองมีทั้งบิตคอยนะคะบิตคอยอาจจะเป็นนักลงทุนที่เป็นเป็นรายใหญ่หรือบางทีก็เป็นนักลงทุนต้องบอกว่ารุ่นใหม่นะคะที่อยากได้ผลตอบแทนที่ที่รวดเร็วอยากรวยเร็ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็อาจจะไม่ได้แบบลงทุนทั้งสองอย่างแต่ว่าคงมีผลบ้างแค่แค่เล็กน้อยนะคะประเด็นที่บิตคือยเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะ
ค่ะ อ ม
เริ่มมีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงกันมากขึ้นเอวิกฤตผ่านสถานการณ์ดูเหมือนคลี่คลายลงในระยะสั้นนะคะมีผลแค่บางส่วนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อืมแบบนี้ช่วงนี้มีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
จริงๆวันวันพุธต้องตามการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดด้วยที่เก๋มองว่าก็ค่อนข้างจะสำคัญ
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าก็ประชุมครั้งที่แล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยเฟดขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เราทราบกันดีอยู่แล้วแหละ นะคะเพียงแต่ว่าการเปิดเผยตรงนี้เราก็จะทำให้ทราบรายละเอียดมุมมองเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ คือเฟดก็ยืนยันว่าไม่ลดดอกเบี้ยแต่ว่าตลาดก็ตอนนี้ยังคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ย นะคะเพียงแต่ว่าก็เพิ่มว่าโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างจะสูงจากเดิมมองว่าเอออาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ในวันพฤหัสเห็นตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาออกมาดีวันศุกร์ก็เลยตอนนี้บอกโอ้สงสัยต้องขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็ยังมองว่าจะลดดอกเบี้ยนะคะในในช่วงครึ่งปีหลังอยู่ คำแนะนำการลงทุนนะคะมองว่า คือถ้าอยากเข้าไปซื้อลักษณะเก็งกำไรจะดีกว่า
ค่ะ
นะคะคงให้แนวรับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เข้าซื้อได้ จุดตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์นะคะขายทำกำไรประมาณ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ยังคิดว่าสัปดาห์นี้ทองคำน่าจะแบบไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีนะคะจุดสูงสุดใหม่ ของปีนี้คือ สองพันสามสิบ ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
คิดว่าอาจจะไม่ไม่ถึงตรงนั้นค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ครบถ้วนนะคะคุณผู้ชมทั้งปัจจัยที่ต้องติดตามแล้วก็กลยุทธ์แนะนำสำหรับนักลงทุนในทองคำด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ